สวัสดีครับผมสหายดนตรีมิวสิคนะครับผม วันนี้เราอยู่กับ Ressonance นะครับผมรุ่น R ศูนย์ สาม ศูนย์ OM สวยมาก ตัวนี้ผมแนะนำให้เลย แล้วก็ไม่ผิดหวังด้วย ราคาที่แบบคุ้มค่ามากแล้วแหละ บนห้างไม่มีใครกล้าขายราคานี้หรอกครับผม ตัวนี้จะเป็น inlay นะครับผม เป็น inlay รูปนก อ่า แล้วทรง OM เป็นทรงที่คนนิยมเล่นกันเยอะมาก เดี๋ยวให้ดูก่อน นี่ Topsolid นะครับผมย้ำนะครับผมว่าเป็นตัวนี้เป็น Topsolid เป็นหน้าไม้แท้นะครับ แล้วก็ saddle กับกระดูกก็จะเป็นเอ้ย saddle กับ nut ก็จะเป็นกระดูกนะครับผม touching อันนี้หลายท่านที่เคยซื้อกีตาร์กับผมก็จะรู้จักกันดี touching ผมจะแต่งไว้ให้ต่ำๆเล่นง่ายสบายมือเลย ไม่เกิน สองจุดศูนย์ แน่นอน touching ไม่ต้องห่วง ถ้าต้องการเท่าไหร่ อย่างพวกนักดนตรีที่เล่นบนร้านต้องการ touching เท่าไหร่ก็แจ้งกับผมได้เลยนะ อันนี้ไม่ต้องเกรงใจ ทางร้านจะจัดการให้เรียบร้อยหมดเลย touching ส่วนใหญ่ผมจะแต่งไว้ให้ไม่เกิน สองจุดศูนย์ นะครับผมเอาแบบ เล่นกันแบบสบายมือกันไปเลย อ่า แล้วก็ไม่มี buzz fret ด้วย แล้วก็มีภาคไฟฟ้าให้ในตัวด้วย อี คิว ของ Fishman มี tuner ในตัวพร้อมข้างหลัง นี่ โรสวูด สวยมาก ข้างหลังเป็นไม้ โรสวูด นะครับผม แล้วก็ข้างๆด้วย สวย ตัวนี้เก็บงานได้ละเอียดมากเลย นี่ คุ้มค่า สายที่ติดมาจะเป็นสายเบอร์สิบนะครับผม จริงๆ ถ้าเราชอบแบบกีตาร์แบบสไตล์แอร์ sound แบบอ้วนๆ นุ่มๆ หน่อย เราก็เปลี่ยนไปใช้พวก Elixir ก็ได้ D'Addario ก็ได้ เบอร์สิบเอ็ด เบอร์สิบสอง เล่นได้หมดเลย แต่จริงๆ สายที่มันติดมากับตัวก็ดีอยู่แล้วแหละ โอเค ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สามพันแปดร้อย บาทนะครับผม มีทั้งแบบโอนแล้วก็ปลายทาง สำหรับคนที่พร้อมโอน ผมให้ฟรีค่าส่งไปเลย แล้วก็ของแถมจะมีพวก pick กระเป๋าสายแจ็คเหล็กคันคอแล้วก็ถ่านเก้าโวลต์อันเนี้ย แล้วก็ setup ให้เรียบร้อยหมดเลย การ setup นะถ้าคนที่ไม่ใช่ช่างจริงๆอ่ะ setup ไม่เป็นนะครับผม อันนี้ผมแจ้งไว้ก่อน บางร้าน บางบางร้าน setup ไม่ใช่ว่าการแค่ปรับ saddle กับ nut ลงอย่างเดียวไม่ใช่นะครับผม แล้วก็ผมเจอหลายร้านเลยที่ลูกค้าสั่งแล้วก็เอามาให้ผม setup มา ถ้าคนที่ไม่ใช่ช่างจริงๆอ่ะ setup ไม่เป็นนะครับผม อันนี้คือบอกไว้ก่อน อันนี้ผมก็เป็นช่างเหมือนกัน ผมจัดการให้เรียบร้อยหมดเลย เรื่องของการ setup สายต่ำเล่นสบายมือตรงนี้ไม่ต้องห่วง อ่า ราคา สามพันแปดร้อย พร้อมโอนส่งฟรีไปเลยแพ็คเก็บปลายทางบวกเพิ่มอีกหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทอ่าถ้าเป็นไปได้อยากให้มัดจำสักหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทก็จะดีมากเลยนะผมเพราะว่าที่ให้มัดจำเพราะว่าหนึ่งเกรียน สั่งของเล่นแล้วก็ไม่รับของของตีกลับทางร้านเสียส่งต่ออ่าแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่สะดวกหรือว่าอะไรยังไงก็ เข้ามาเอาที่บ้านได้นะผม อ่าร้านอยู่ที่หมู่บ้านเดอะวิลล่ารัตนาธิเบศร์ซอยสิบแปดนะครับผมอ่า มีทั้งแบบโอนแล้วก็ปลายทางเลือกเอาว่าเราสะดวกแบบไหนก็เอาตามนั้นเลย <laughs> โอเคผมไม่ซีเรียสอยู่แล้ว สามพันแปดร้อย ปลายทางบวกหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทถ้าสะดวกก็เข้ามาเอาที่บ้านได้เลยกีตาร์สวยมากผมบอกให้ สวยตัวนี้สวยจริงๆ สินค้าขายดีมากเลยครับผมตอนนี้ก่อนหน้านี้สินค้ามันขาดตลาดไปหลายเดือนเลยอันนี้ของเอามาจับจ่ายให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับผมสนใจทักแชทสั่งซื้อกันได้ อ่าผมลืมบอกไปเดี๋ยวเสียงที่ผมเล่นอ่ะผมจะต่อผ่านเข้าตู้แอมเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกีตาร์สดๆกันนะครับผม อันนี้ผมปิด preamp แล้วนะเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกีตาร์สดๆกัน คอเล่นง่ายนะตัวนี้คอเล็กเป็นคอตัว C เล็ก touching ก็ต่ำด้วยถือว่าเล่นง่ายเลยผู้หญิงก็เล่นได้นะครับผมกีตาร์หากีตาร์คอเล็กๆ touching ต่ำๆเอาไว้เล่นละมันจะสบายมือเวลาเล่นแล้วมันไม่ค่อยปวดมือมาก เสียงดีครับผมใช้ได้เลย อ่าอันนี้เป็นเสียงสด เดี๋ยวให้มาเทียบเสียงกันอันนี้เป็นเสียงที่ผมเล่นผ่านต่อเข้ากับตู้แอม อ่า แจ๋วโอเค สนใจทักแชทสั่งซื้อกันได้นะครับผมสายดนตรีมิวสิกมีกีตาร์สวยมาฝาก